สวัสดีครับวันนี้นะครับผมบ่าวอุดรนะครับผมได้มีโอกาสนะครับมาขนของขึ้นเรือนะครับมีโอกาสได้ขึ้นเรือใหญ่อีกแล้วนะครับผม ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับวันนี้มาขนของนะครับทุกคนขนของขึ้นเรือนะครับ ก่อนจะขึ้นเรือนะครับทุกคนพนักงานทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานใหม่หรือว่าพนักงานประจำนะครับก็จะมาอ่านกฎข้อระเบียบตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งภาษาไทยนะครับภาษาเกาหลีแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาเมียนมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคน ดูจากมุมนี้นะครับทุกคนเป็นเรือที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับยาวด้วยนะครับทุกคน มองด้วยตาเปล่าจะใหญ่มากนะครับถ้าสัมผัสที่ของจริงเนาะถ้าดูตามในกล้องเหมือนจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ เรือลำนี้นะครับมันจะจอดอยู่ข้างทะเลเนาะแต่ว่าตรงที่บ่าวอุดรยืนอยู่มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับเป็น ติดกับทะเลนะครับเป็นแผ่นดินยื่นออกมาเนาะเป็นเกาะนะครับแล้วก็เรือที่เขาผลิตอยู่มันก็จะ เขาจะ เพื่อที่จะวิ่งออกได้ทะเลได้อย่างสะดวกนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับทุกคน ว่า เรือลำนี้นะครับพอขนของขึ้นไปเสร็จแล้วมันก็จะวิ่งออกสู่ท้องทะเลฝั่งนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ วันนั้นที่บ่าวอุดรมานะครับมันจะมีอยู่3ลำเนาะ แต่วันนี้นะครับออกไปแล้ว2ลำเหลืออยู่ลำเดียวนะครับอันนี้น่าจะเป็นลำใหม่นะครับที่มาจอด
เรือลำนี้
<laughs> นี่นะครับ นี่นะครับเรือมันก็จะออกไปนะครับทุกคนดูเชือกไม่ใช่เส้นเล็กๆเลยนะครับทุกคน เส้นใหญ่มาก นี่ครับผูกตรงนี้เนาะ นี่ครับมันก็จะวิ่งออกตรงทะเลตรงนี้นะครับ ออกไปสู่เขาเรียกอะไรครับ นู่นนะครับยาวไปนู่นทะเลไปฝั่งนู้นเลยนะครับทุกคนเห็นไหมจะมีเรือประมงอยู่บ้างเนาะ ลำใหญ่มากนะครับทุกคนมองงี้เหมือนจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะแต่ว่าที่บ่าวดอนมาสัมผัสของจริงคือมันใหญ่มากไอ้ตรงนี้นะครับเหล็กตรงนี้นะครับสีเหลืองนี่คือนี่แหละครับเครนนะครับทุกคนยกของเนาะเวลามีรถ10ล้อมาส่งของตรงนี้นะครับก็จะยกขึ้นไปข้างบนเรือนะครับบ่าวดอนก็จะไปขนของที่เขายกขึ้นไปเนี่ยแหละครับไปไว้ห้องต่างๆภายในตัวเรือเนาะ จากพื้นขึ้นไปถึง บนสุดนะครับทุกคนก็อยู่ที่ถ้าเทียบกับตึกก็อยู่ประมาณ4ชั้นนะครับ 4-5 ชั้นนะครับแล้วก็ตัวสีขาวข้างบนนู้นนะครับสีขาวข้างบนนู้นก็ จากพื้นสีขาวนะไม่ใช่พื้นเรือข้างล่างนะครับจากพื้นสีขาวข้างบนก็อีก4ชั้นนะครับเห็นไหมครับมีหน้าต่างนะครับ มองเห็นนะครับมองไกลๆอย่างนี้เหมือนมันจะไม่สูงเนาะ แล้วก็จากใต้ท้อง จากพื้นดินตรงนี้นะครับลงไปสู่ใต้น้ำมันจะมีห้องเครื่องอะไรยาวไปอีก ตอนนี้บ่าวอุดรก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ นี่ครับห้องข้างบนนะครับสีขาวตรงนั้นจะมีเหมือน ถ้าเทียบกับตึกประมาณ4ชั้นนะครับเป็นห้องเครื่องนะครับข้างบนสุดนะครับเป็นห้องสำหรับกัปตันเรือนะครับในการขับ นะครับ อันนี้จะมีคนงานเกาหลีนะครับ ฝั่งตรงโน้นจะเป็น น้ำทะเลเป็นทะเลทั้งหมดเลยนะครับ นู่นครับหัวเรือจะอยู่ฝั่งโน้น อุ๊ย หัวถือเหล็ก <laughs> อันนี้บ่าวอุดรอยู่บนเรือนะครับผม อันนี้บ่าวอุดรอยู่ข้างบนเรือนะครับ ทุกคนดูเชือกไม่รู้ว่าเขาไว้ดึงอะไรเนาะ นี่ก็จะเป็นทะเลนะครับ เรือลำนี้นะครับก็จะมุ่งหน้าไปสู่ท้องทะเลฝั่งนู้นนะครับทุกคน ฝั่งนี้คือหัวเรือนะครับที่บ่าวอุดรอยู่คือหัวเรือ แต่คนขับนะครับ กัปตันเรือจะอยู่ข้างบนนู้นนะครับสีขาวข้างบนสุดเลยนะครับที่เป็นช่องดำๆเห็นไหมครับ อันนั้นคือห้องเครื่องของกัปตันเรือนะครับทุกคน ตรงนู้นจะเป็นเรืออีกลำหนึ่งนะครับทุกคนสองลำนะครับ ตรงนู้นนะครับสองลำทุกคน นะครับจอดอยู่ตรงนู้น ถ้าขนของขึ้นเสร็จนะครับ เอาเข้าไปตามห้องต่างๆที่อยู่ภายในตัวเรือ ก็จะ สามารถเอาเรือออกไปสู่ท้องทะเลได้นะครับทุกคนเบาเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้มันคือเรืออะไรนะครับขนส่งแก๊สหรือว่าขนส่งสินค้าไม่แน่ใจ ถ้าขนส่งสินค้านะ มันก็ต้องใช้วางตู้คอนเทนเนอร์เนาะแต่ตรงนี้มันไม่มีที่ให้วางตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับทุกคน เหมือนมีเครื่องที่สำหรับอะไร บรรทุกแก๊สหรือเปล่าไม่แน่ใจเราไปดู หัวเรือตรงนี้นะครับ อันนี้คือเชือกอะไรไม่รู้นะครับทุกคน นี่ครับ มันจะย้อนแสงหน่อยต้องขอโทษนะครับ นี่ครับ เรือก็จะออกจากตรงนี้นะครับ นี่คือท้องทะเลเลย จะออกไปสู่ท้องทะเลตรงนู้นนะครับทุกคน จะมีเรืออีกลำหนึ่งนะครับ ทุกคนวิ่งมานู่นนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นเรือสำราญเรือ ท่องเที่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคน ลำใหญ่มากเลยนะ สวยงามครับ แต่บอกได้คำเดียวนะครับว่าหนาวมากๆนะครับ ที่บ่าวอุดรอยู่ตรงนี้ก็เป็นลำหนึ่งเนาะแล้วก็มีตรงนู้น2ลำครับ ตอนนี้บ่าวอุดรอยู่บนเรือนะครับทุกคน เรือที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้เลยนะครับทุกคน สูงเท่าตึก 12 ชั้นนะครับ จากบนสุดที่ห้องเครื่องห้องกัปตันนะครับ มาจนถึง พื้นใต้น้ำเลยนะครับทุกคน จริงๆแล้วนะครับบ่าวอุดรก็อยากจะพาทุกคนนะครับชม ห้องเครื่องของกัปตันเรือนะครับที่อยู่ชั้นบนสุดนะครับ แล้วก็ห้องต่างๆนะครับที่เป็นห้อง สำหรับ คนงานที่ติดไปกับเรือนะครับที่อยู่กับเรือแล้วครับแล้วก็เป็นห้องโถงใหญ่นะครับหลายๆห้องเลยนะครับที่อยู่ในตัวเรือเนาะแต่บ่าวอุดรก็ไม่กล้าที่จะถ่ายมาให้ชมกันนะครับ ก็เครนตัวนี้นะครับสีเหลืองเนี่ยนะครับเขาจะยกของขึ้นมานะครับทุกคนยกของขึ้นมาวางไว้ข้างบนนะครับจากนั้นบ่าวอุดรก็จะขนของจากที่เขายกเนี่ยนะครับ ลงไปตามห้องต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าชั้นใกล้ๆเนี่ยก็เดินเอาเนาะแต่ถ้าเป็นชั้นที่แบบว่า สูงหน่อยหรือว่าลงไปข้างล่างสุดหน่อยก็ต้องใช้ลิฟต์นะครับ ครับแล้วก็บ่าวอุดรก็ต้องถ่ายให้ชมกันเฉพาะตัวเรือข้างบนนะครับทุกคนแล้วก็ห้องข้างในก็ไม่ได้ถ่ายให้นะครับก็เสียดายนะครับที่ไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ที่กำลังสร้างอยู่ก็มีอยู่หลายลำอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าที่เสร็จแล้วที่มองเห็นอยู่ก็มีตรงนู้น2ลำนะครับแล้วก็ที่บ่าวอุดรยืนอยู่ลำหนึ่งนะครับทุกคนขนของขึ้นเสร็จนะครับก็จะเคลื่อนตัวออกไป ยังมหาสมุทรใช่ไหมครับไม่แน่ใจว่าน่าจะไปขน ลำเลียงน้ำมันหรือว่าก๊าซนะครับทุกคน เรือลำหนึ่งนะครับก็น่าจะใช้เวลาในการสร้างกว่าจะเสร็จนะครับต่อหนึ่งลำนี้ก็น่าจะหลายปีอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน ดูเรือดำน้ำกันนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นเรือดำน้ำขนาดเล็กนะครับผูกไว้ข้างๆเรือนะครับเผื่อฉุกเฉินนะครับเผื่อเรือใหญ่ลำนี้นะครับไปล่มกลางทะเลหรือว่ากลางมหาสมุทรนะครับ ถึงเวลาที่จะต้องกลับกันแล้วนะครับทุกคนดูนะครับกว่าจะเดินลงไปได้นะครับเล่นเอาซะหอบเลยนะครับสูงมากๆเลยนะครับทุกคน แล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับทำงานชั่วโมงครึ่งนะครับ110,000 วอนนะครับ <laughs> ทำงานชั่วโมงครึ่งนะครับเพราะว่ามารอเขามาเช็คของนะครับกว่าจะได้ขนนะครับ พรุ่งนี้น่าจะมาต่อนะครับชั่วโมงครึ่งเองนะครับทุกคน โอเคกลับแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน